รำมาจากกับประวัติสูตรนะครับบทที่6เอวมัมเมสุตังมีกังสมัยอย่งพระกวาพารานสิยังวิหระรติอิสิปตเนมิฆาเทตัตระโขพระกวาปัจจัคคิเยภิกขูอามันเตสิเทวะพิกวีอันตาปะปชิเตนะนะสีลิตัปพายูจายังกาเมสุกะก,กามาสุ ການນິລາມິລິການຸໂຍໂຄຫິໂນທໍາມໍໂພທຸເຊນໂກອະລະນິອະນາລິໂຍອະນັນທະສັນຫິໂຕໂຍຈາຍັງອະຕ ตถาคตนะอภิสัมพุทธาจักุกรณียานะกรณีอุปาสมายะอภินญายะสัมโพธิยะสัมโพธายะนิพพานยะสังวัตติรตะมาจักสาพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจักุกรณ กาลณียาณกาลณีอุปาสมายาปิญญาญาสัมโพธิญาญาณิพานายะสังวัตติอัยะเมวาริโยอัตถังทิโกมัคโขเสยญาทีตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปุสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีวะสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขุเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจักขุ่กาลณี ยานะกัลยณิอุปัสมายาปิญญายาสัมโพธิยาย i b h พ n n y a ญาสังวัตติอิทังโขปนภิเกเวทุกขังอริยสัจจังชาปิติทุกขาชาปิฏฐุขามละจำปิทุกขังโสกปะลิเทวะทุกขะทุกขะโทมะนัตสุปายะปาสีสุทุกขายมปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิปิปโยโคทุกโข yampi chang na palati tampi tuka sang kiten na kan panjupa tha na pada pikavit tuka kasamutaya hariyasat ya, yang tanha no po pavika nanti lakha sahakata tattara nanti nih seya ti มาตัณหาพระวัตัณหาวิปวัตัณหาอทาาาิทังโขมัาปนาภิกขเวทุกขนี้กรลวะริยสัจต,ตังโยตัสสาเยตัณหายะอาศิสสาเวลาคะนิโรโทรจารคูปตินิสสะคมุตติอนาลโยอทิทังโขปนาภิกขเวทุกขนี้กัลทักษามินีปฏิป,ฏปฏทาอร,ริยสัจจังยายะเมวะอริโยอัตถังคิโกโมก Mako saya di tang sama di sama di di sama sangkepo sama wajah sama wa kamento sama ajiwo sama wayamo sama jadi sama sama di itang tuh kan alia mete, meti mepi kebe pupe anu sute sutam mesu jagung uta utapati, ana utapati, pati panya utapati pati utapati uta pati alu ko uta pati tangkukan ini tang tuh kan alia ye ยันติเมพิกเวปุเพอนุสุเตสุทำเมสุจักรทำเมสุจักุอุตปาติยาอุตปาธิปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอารลโกอุตปาติตังขโพปนิถังทุกขังอริยสัจจังบาลินญาตันติเมพิกเวปุเพอนุสุเตสทเมสุจักรเมสุจักุอุตปาติยาอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอารลโกอุตปาธิอีทังทุกขสมุต สมุทโยอริยสัจจันติเมภิกเวภูเปอนุสุเตสุตมิสุจากุงุตปาติยานังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกตังโขปณิถังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตับพันติเมภิกเวภูเปอนุสุเตสุตมิสุจากุอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโขปณิทังทุกขนิสทุกขะสมุททยอริยสัจจัง ปะหีนันติเมพิกเวปุเปนนุสุเตสุตมิสุจักขุอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิตังทุกขนิทุกขานิโรธวริยสัจจันติเมพิกเวปุเปนนุสุเตสุทำเมสุจักุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขวนิทังทุกนิคโลอริยสัจจัง จัติจิกาตัพันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงุตปาติยานัอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติตังโหปณิถังทุกันิตะโลอริยสัจจังสัจจิตันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงุตปาติยานัอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกุตปาติทังทุกันิกะโลปัน ปฏิปทาอริยสัจจันเมติเมพิกเวปุเปอนุสุตเตสุธรรมเมสุจักุอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโขปนิถังทุกขันิทุกันิทุันิโลทักขามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตัพันติเมพิกเวปุเปอนุสุตเตสุธรรมเมสุอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโขปนิถังทุกขันิอะโล นิโรธาคารไม่นีปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตันติเมพิกเวปุเพรนรุสุติสุตเมสุจักุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิยาวากีวันจเมพิกเวอิเมสูงจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัทงทาวาทัสสากาลังยถาภูตังนายาทาัศนังนะ สุวิสุตังอโหสิเนวตาวาหังพิกเวสัทธิวเกโลกกสมาลกเสัพพมหากีสัจสมณะพระราหะมะนิยาปัจปัจายะสัทธิวมนุสสายะอนุตตลังสัมมาสัมพุทธิงสมมาสัมพุทโธเลพิสัมพุทโธปัจจัญญาสิยต์โตจะโหมีพิกเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ เอวันเอวันติปาริวัตถังทวาทัาสสกะลังยะถาภูตังยานทัสสนังสุวิสุตังอหสิอัฏฐาง <c oughs> <c oughs> พิกเวีเทวเทวะเกโลกเกสมารกเกสะพมมามเกสัตสัมะณะพระราหะมณียปะ,ะปจะปชายาเทวะ manut saya manut darang sama sampoting sama tapi samput Bacan, pacan ya sing ya pana senang upa utapati aku pa mewi muti ayamat ayaman tima jadi nati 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 bu อัมมะโวจะภะคะวาอัตตมะอัตตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิอภินันตุงอิมัสมินจาปนเวยยาระสมิงนนะมาอายสมโโกนทนโกนทนนสวิละังวิตมะลังธมจกุงอุทปาทิยังกินจสมุทธยะธรรมัสัพนติสัพต นิโรธม,มันติปาวัตติเตจะพักวัตตาทำธรรมะจักเกกุมมาเทวาสัทธมนุสสาวีสุงเอตัมพักวัตาปาราณสียังสิสิสิปะตะเนมิฆะทาเยานุตตะลังธรรมะจักกังปะวัตติตังอปะติวัตติยังสัมมะเนนวาพระอรหะมะเนนวาเทวานะวา <c oughs> มาเรีนวาพระพรมมูนาวาเกนะนจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัตตังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาัสัตถะมนุษย์สาวีสูงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาัสัตถมนุษย์สาวีสูงตาวติงสานางเทวานังสัตตังสุตวา ยามาเทวาสัตตมนุสสาวีสุงยามาณังเทวานางสุกสักตังสุตตวาสุติตาเทวาสัตตมนุสสาวีสุงสุติตานางเทวานางสัตตังสุตตวานิมมาณรตีเทวาสัตตมนุสสาวีสุงนิมมาณรตตีนางเทวานางสัตตังสุตตวาปารานิมิตะวะสาวตีเทวาสัตตมนุสสาวีสุงปารานิมิตะวา สวัสดีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวาพรหมกยิกาเทวาสัตว์ธรรมนุษสาวีสุงเอตธรรมะกวาภารานสิยังสีสีปัตตานีนิคาทาเยอนุตตรังธรรมจะกรรประวัติตั้งอภวัติยังสมะเนนวาพรหมเนนวาเทวาวามารนะพรม มูนาวาเกนจิวาโลกาเมนติอิติหะเตนะคเนนะเตนะมุหกเตนะยาวะพัมมาโลกาสัตวทว่าพิอภุคคัจฉิอัจยันตะัสสหัสสีโลทะตุสังกัมปิสสัมปะเวทิอัปะมาโนจัโอจัโอลาโล โอภาสูโลเกปาตุละหูสีอติกรรมมีวะเทวนังเทวนุภวังอัฐขูภควาอุทานังอุทานีานสีอัญญาสี <c oughs> วตัตตะโพโคนทันโยัญญาสีวัตตะโพโกนทันโยติอิติหิังอายัสมัตโตโคนทันนัสสะอัญญาโคนทันโยเทวะ นามังอโหสีตี